ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คลิปนี้ลุงบุญจะพามาชม การ ดูครับการหว่านขี้เถ้าครับหว่านขี้เถ้า บนต้นพริกครับเพื่อป้องกัน ใบหยิกใบหอ ลูกหยิกลูกหอแล้วก็กัน จำพวก มดได้ครับจำพวกมด เขาจะมีมดจะมาขึ้นและทำให้ใบเขาหยิก ดอกเขางอ นี่ครับ ขี้เถ้าครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ตั้งแต่สมัยโบราณก็จะมักจะใช้กัน วันนี้ ลุงบุญเจาะมาเอาขี้เถ้านี้โรย และในขี้เถ้าเนี่ยเขามีธาตุอาหารอยู่ก็หลายอย่างครับลุงบุญไม่เก่งวิชาการครับแต่ เรียนรู้มาจาก คนเฒ่าคนแก่ในยุคก่อนๆครับพ่อแม่ป้าลุงแล้วก็บอกกันบอกต่อๆกันมาครับนี่ครับ ก็ เอาขี้เถ้าโรยลงบนครับ อันนี้ไม่เป็นอันตรายครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเพราะ มันเป็น สิ่งของที่มาจากธรรมชาติครับไม่ใช่สารเคมีครับ นี่ครับ ก็โปรย หวานๆไว้ กันมดกันแมลง กันใบหยิกใบหอได้ดีครับ แล้วก็ ส่วนที่โคนต้นครับ ก็อาจจะมีการสงสัยครับนี่ครับ ที่โคนต้น ลุงบุญจะปลูก กระชายไว้ด้วย นี่ครับกระชาย จำพวกกระชาย ข่า ขิง ปลูกไว้ในโคนต้นไม้ในกระถางจำพวกนี้ครับ จำพวกไส้เดือนหรือว่ามดเขาจะไม่เข้าไปทำรังครับเพราะว่าอาจจะพืชจำพวกขิงข่า กระชาย เขาจะมีกลิ่นของเขาเฉพาะตัวอยู่แล้วครับป้องกันมดได้ดีครับ แล้วก็ วันนี้ครับ ลุงบุญไม่เพียงแต่เอามาขี้เถ้ามาหว่านข้างบนนะครับ ลุงบุญจะ ละลายน้ำ ราดที่โคนด้วยครับ เพื่อต้องการให้พริกของเราเนี่ยใบเขียวลูกดก นี่ครับเป็น วัตถุดิบจากธรรมชาติคือขี้เถ้าครับมาดูกันครับ นี่ครับ ลุงบุญก็จะผสมน้ำครับ ผสมน้ำขี้เถ้า ไม่จำเป็นต้องกรองใดๆครับ มีฐานมีอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่ได้เอามาฉีดพ่น เราไม่ได้ฉีดพ่นใดๆครับแค่เราเอามาราดที่โคนต้นครับมาดูครับลุงบุญจะไล่ดู นี่ครับ ราดเสร็จ ใช้น้ำครับใช้น้ำธรรมดาน้ำเปล่าๆเนี่ยราดซ้ำอีกครั้งครับ ครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ส่วนอันนี้ครับ นี่เป็นเทคนิคเมื่อวันก่อนครับนี่เป็นเทคนิคเมื่อวันก่อน ลุงบุญใช้ขวดน้ำใส่เอาไว้ครับ ป้องกันน้ำแห้งได้ดีครับนี่ครับ ก็ทำเกือบทุกต้นครับ ลุงบุญจะทำเอาไว้แบบนี้ นี่ครับสร้างความสดชื่นให้กับต้นไม้ก็เขียวชอุ่มดีครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลุงบุญก็คงจะมีไว้แค่เท่านี้นะครับเป็นเทคนิคนิดๆน้อยๆครับก็ฝาก ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญกันไว้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ FC จงโชคดีมีแต่ความสุขกันครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ